ในการทำความร่วมมือในหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยกันนะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ไปทำความตกลงกับห้างแมคโครนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นห้างที่ให้ความร่วมมือโดยดีมาตลอด จะมีการจัดจำหน่าย เนื้อหมูในราคาตรึงราคาไว้ให้นะครับในราคา 185 บาท ต่ำกว่าราคาทั่วไปนะครับราคาทั่วไปมัน 200 กว่าบาท นะครับตรึงราคา 185 บาทต่อกิโลนะครับ เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้นะครับโดยมีจำนวนก็จำกัดหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีจำนวนมากพอนะครับวันละประมาณ 2,000 กิโลนะครับก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับก็เพื่อที่จะให้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะต้องบริโภคหมูราคาแพงนะครับก็จะตรึงไปจนถึงวันที่ 18 ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ พิจารณาว่าจะต่อหรือไม่ต่ออย่างไรนะครับก็จะเป็นการขอความร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่ง นอกจากแล้วทางจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่ก็ได้มีการประสานงานนะครับในหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยกัน เช่นห้างบิ๊กซีเราจะจัดให้มีตลาดนัดราคาประหยัดนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยที่บริเวณทุ่งศรีเมืองทุกวันเสาร์นะครับ รวมถึงเนื้อหมูด้วยนะครับบิ๊กซีเขาก็ เอื้อเฟื้อตรงนี้นะครับในการที่จะนำสินค้าราคาประหยัดเนี่ยมาจัดจำหน่ายทุกวันเสาร์นะครับเวลา 10 นาฬิกาจนถึงบ่าย 2นะครับ